สวัสดีครับวันนี้เป็น วิชานาฏศิลป์นะครับ วิชานาฏศิลป์นะ เราจะเริ่มเรียน ทฤษฎีของวิชานาฏศิลป์ให้จบนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับก็คือเดือนนี้แหละทั้งเดือนนะครับ เราน่าจะได้เรียนอยู่ประมาณ4คาบนะครับเพราะฉะนั้น ครูจะให้จบเรื่องนาฏศิลป์ที่เป็นทฤษฎีนะครับหลังจากจบนาฏศิลป์เดือนธันวาคมก็จะเป็นการปฏิบัติ เครื่องดนตรี ก่อนนะครับ เมื่อสอบการปฏิบัติเครื่องดนตรีเสร็จก็จะเป็นการปฏิบัตินาฏศิลป์ นะครับก็จะมีท่ารำให้ฝึกง่ายๆนะครับเป็นท่ารำง่ายๆนะ ให้พวกเราลองฝึกดูนะครับ แต่คาดว่าถ้า ยอดผู้ติดเชื้อลดลงนะครับก็เราอาจจะได้เปิดเทอม และอย่าลืมนะครับ ได้สำรวจ การฉีดวัคซีนของนักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ต้องแจ้ง บอกความจริงนะครับว่าเราฉีด หรือไม่ได้ฉีดนะครับ ที่บ้านเรามีอยู่กี่คนฉีดกี่คนครบกี่เข็มแล้ว ต้องแจ้งรายละเอียดอย่างละเอียดนะครับไม่งั้น ถ้าเราไม่แจ้งโรงเรียนเราก็จะเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามีความปลอดภัยจริงๆ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดโรงเรียนแล้วก็มาโรงเรียนได้นะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากมาโรงเรียนแล้วนะครับเพราะนั้นต้องให้ความร่วมมือกับคุณครูประจำชั้นทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ประสานงานกับผู้ปกครองให้ดีประสานงานกับครูประจำชั้นให้ดีนะครับ ตอนนี้ใครครบ12 ขวบแล้ว12 ปีแล้วอายุครบ12 ปีแล้วก็จะมีนโยบายนะครับในการเริ่มฉีดวัคซีนนะครับ เข็มที่1นะแต่ตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่นะลูกนะเดี๋ยวจะติดตามข่าวจากครูประจำชั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขาจะแจ้งเราไปด้วยแต่ตอนนี้ณขณะนี้นะครับครูประจำชั้นเขาได้แจ้งเราไปแล้วในเรื่องของการสำรวจ ข้อมูล ในการฉีดวัคซีนของ ครอบครัวของเราที่บ้านนะครับเราอยู่กันกี่คนมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับต้องให้รายละเอียดให้ครบนะครับ ใครฉีดแล้วกี่เข็ม ใคร1เข็มใคร2เข็มก็ต้องแจ้งด้วยนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนจะได้รวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อ แจ้งไปยังสาธารณสุขจังหวัดนะครับในการที่จะทำให้พวกเราได้เปิดเทอมมาโรงเรียนนะครับ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเป็นหลักเนาะ อันนี้ครูโตแจ้ง ข่าว วันนี้แค่นี้นะครับแจ้งข่าวแค่นี้นะทางโรงเรียนแจ้งมานะครับ รอติดตามและประสานงานกับครูประจำชั้นนะครับ ทีนี้ใครพร้อมแล้วเอาหนังสือขึ้นมาเลย เอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ คนที่ไม่ค่อยจะเข้าเรียนเนี่ยนะครับพยายามตามเพื่อนให้หน่อยนะลูกนะ บางคนน่ะ ไม่เข้าเรียนแล้วก็ไม่เข้าสอบไม่ทำอะไรเลย นะครับ ตามเพื่อนให้ด้วยครูพยายามชวนเพื่อนดึงเพื่อนเข้าไลน์กลุ่มให้ได้นะครับ แล้วมีข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะแจ้งในไลน์กลุ่มวิชานี้นะครับ ทีนี้ ดู ใครมีหนังสือแล้วนะครับเอาขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้า 84นะครับหน้า 84 85 ใครมีหนังสือแล้วขึ้นมาดูประกอบนะครับดูประกอบการอธิบายของครูด้วยนะครับ ครูจะใช้เทคนิคเดิมก็คือการเล่าเรื่องให้นักเรียนฟัง โดยเล่าจากหนังสือให้นักเรียนฟังเพื่อการทำความเข้าใจที่ง่ายนะครับเราจะได้มีความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าใครลืมสิ่งที่ครูเล่าให้ฟัง เราก็ย้อนกลับไปอ่านได้แบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน นะ เราไม่ได้มาอยู่ในสัมผัสในห้องเรียนนะครับถ้าอยู่ในห้องเรียนเราจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ หน้า 84 ก็จะเป็นบทที่ 4 หลักการนาฏศิลป์ และการละคร หลักการนาฏศิลป์และการละครนะครับ มีอะไรบ้าง นะ การจัดการแสดง นาฏศิลป์และการละคร นะเขาใช้มีวิธีการจัดยังไงมีหลักการจัดยังไงนะครับ ดูในภาพนะครับภาพตัวอย่างหน้า 84 นะ อันนี้เป็นตัวละครเป็นม้านะครับ เป็นตัวละครเป็นม้านะ ท่าทางก็เลียนแบบ ธรรมชาติท่าทางของม้านะครับ ทีนี้ บทบาทหน้าที่ในการแสดงบทบาทหน้าที่ในการแสดงนาฏศิลป์และการละครนะครับ ถ้าจะทำให้สำเร็จลุล่วง ได้โดยสมบูรณ์ก็ต้องมีการร่วมมือร่วมใจกัน ของผู้จัดในฝ่ายต่างๆตามบทบาทและหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแสดงนั้นๆนะครับ ดูนะครับทีนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ 1. ฝ่ายจัดการแสดงฝ่ายจัดการแสดงก็คือ บุคคลหรือบุคลากร นะครับ ที่มีความสามารถ ในด้านต่างๆนำมารวมและตั้งทีมกันขึ้นมา เพื่อที่จะจัดการแสดง นี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ บุคคลที่หนึ่ง ที่มีหน้าที่เลยก็คือผู้อำนวยการสร้าง ก็คือผู้คิดริเริ่ม ให้มีการจัดแสดง หรือการแสดงนั้นๆนะครับให้มีการจัดแสดงนั้นๆ ผู้อำนวยการสร้างจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน นะครับว่าเราจะจัดการแสดงนี้ขึ้นเพื่ออะไร และเราจะแสดงอย่างไร เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของผู้ชม คือกลุ่มใด ใครบ้างที่จะมาชมการแสดง อันนี้ผู้อำนวยการสร้างต้องเป็นคนคิด นะครับ เมื่อผู้อำนวยการสร้างรับผิดชอบหน้าที่ในส่วนนี้ของตัวเองแล้วเนี่ย นะครับ อันนี้รวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผู้อำนวยการสร้างต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าจ้างนักแสดงค่า อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ค่าทำดนตรีจ้างวงดนตรีจ้างนักแสดงจ้างทีมงาน ผู้อำนวยการสร้างจะต้องเป็นคน จ่ายเงินทั้งหมด นะครับ ทีนี้ เมื่อ ผู้อำนวยการสร้างวางแผนเสร็จเรียบร้อยก็มีการส่งมอบงาน ที่ตัวเองคิดไว้เนี่ย ไปให้กับทีมที่ตัวเอง ตั้งขึ้นมานะครับเช่น งานประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์การแสดง การต้อนรับผู้ที่มาชม การประสานงานกับฝ่ายต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้อำนวยการสร้างจะต้องมีความสามารถในการ บริหารจัดการเรื่องต่างๆอย่างดี ต้องไม่ วอกแวกเลยแหละนะครับต้องเป็นคนที่มีความคิด บูรณาการได้สุดยอดมากนะครับต้องเก่งด้วยนะ มาดูทีนี้ ฝ่ายต่อไป ผู้กำกับการแสดง อันนี้ผู้อำนวยการสร้างก็ต้องเป็นคนเลือกว่าจะให้ใครกำกับการแสดง ทีนี้มาดูหน้าที่ของผู้กำกับการแสดงนะครับผู้กำกับการแสดงจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในด้านของการแสดงเป็นหลักโดยต้องไปเลือก คัดสรรผู้แสดง ไป test ไป test ไปออดิชั่น นะผู้แสดง เมื่อได้ผู้แสดงครบแล้วก็ติดต่อให้มาฝึกซ้อม และต้องกำชับ คอยควบคุมดูแลการแสดงการฝึกซ้อม เพื่อที่จะนำมาแสดงนั้นด้วย นะครับไม่ใช่ว่าอ้าวเลือกนักแสดงมาได้แล้วอ้าวทิ้งบททิ้งอะไรให้ก็อ้าวแสดงกันเลยก็ไม่ได้เพราะผู้กำกับการแสดงจะต้องเป็นคนที่ จู้จี้จุกจิกพอสมควร เพราะต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างในการแสดง นะครับ ผู้กำกับจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในการแสดง ชุดที่จะจัดขึ้นนั่นแหละเป็นอย่างดี ต้องรู้ลึกรู้จริงรู้กว้างรู้แคบรู้หมดทุกอย่างทุกซอกทุกมุมในการแสดงชุดที่จะจัดขึ้น ถ้าไม่มีความรู้เลยก็จัดไม่ได้ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนไปยังไงนะครับ ต่อไป หน้าที่ต่อไปผู้กำกับเวทีผู้กำกับเวทีก็ คือผู้ที่จะต้องประสานงานระหว่างผู้แสดงหน้าเวทีกับ ผู้แสดงหลังเวที จัดคิว เริ่มจากอะไรต่อไปคืออะไร นะครับ นั้นผู้กำกับเวทีก็จะ เหนื่อยสุดแล้วนะครับเพราะต้องดูแลผู้แสดงทั้งหมดทั้งชุดการแสดงและเวที ประกอบฉากอะไรต่างๆทุกอย่างที่อยู่บนเวทีผู้กำกับเวทีต้องเป็นคนจัดทั้งหมด โดยเริ่มตั้งแต่การฝึกซ้อม ไปจนถึงการแสดง บนเวที และในระหว่างที่มีการแสดงนั้นผู้ กำกับเวทีก็ต้องดูแลผู้แสดงนักแสดงด้วย ควบคู่ไปด้วยนะครับ เช่น คอยเตือนเรื่องเวลา บทบาทที่ใช้ในการแสดง จัดการเรื่องเครื่องแต่งกายต่างๆประสานงานใครขึ้นคิวไหน นะครับ ทีนี้นอกจากผู้กำกับเวทีก็จะมี คนประสานงาน พูดง่ายๆว่าเป็นทีมงานของผู้กำกับเวทีอีกต่างหาก นะครับก็เช่น ผู้กำกับฝ่ายแสงและเสียง ควบคุม ความอลังการของแสงและเสียง ผู้กำกับ เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย อันนี้ก็คือเป็นทีมของผู้กำกับเวทีนะครับ ผู้กำกับฝ่ายดนตรีนาฏศิลป์ อย่างเงี้ยนะครับ นะ การจัดการแสดง นะครับ จากที่ครูโตกล่าวมาเมื่อกี้นะครับของผู้กำกับเวที ก็แสดงว่ามันมีการประสานงานกันหลายฝ่ายมากๆใช่ไหมครับ มีการประสานงานกันแทบทุกอย่างเลยทุกเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆปลีกย่อย ไปจนถึงรายละเอียดกว้างๆนะครับ ต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุด พูดง่ายๆว่าให้ต้อง ถ้าบอกว่า 100% เต็มคือดีที่สุดเนี่ยก็คงไม่ใช่กับการแสดงเพราะว่าการแสดงเขาต้องมีการซักซ้อมและก็มีการฝึก มากกว่า 100% ต้องฝึกอย่างน้อย 200% ถึงเวลาแสดงจริงมันถึงจะ บริบูรณ์สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ต่อไปฝ่ายต่อไป ผู้แสดง ผู้แสดงที่มีการคัดเลือกมาแล้วนะครับ ก็คือบุคคลที่มีความสำคัญ และมีความสามารถในการถ่ายทอดการแสดง ถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆให้กับผู้ชม ที่มาชมการแสดง นะครับ คำว่าผู้แสดงจะต้องมีความรู้ความสามารถในระดับเชี่ยวชาญ นะครับ อย่าลืมนะครับผู้แสดงต้องมีความรู้ความสามารถในระดับเชี่ยวชาญ ต้องเชี่ยวชาญเลยนะ จะมาแบบรู้งูงูปลาปลาไม่ได้เด็ดขาดเลยผู้แสดงนะครับ เพราะตัวปัจจัยหลักสำคัญในการแสดงก็คือผู้แสดงนี่แหละนะครับจะดีหรือไม่ดีสมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบก็คือผู้แสดงนะครับ ผู้แสดงจะต้องสื่อสารกับผู้ชม ถ่ายทอดอารมณ์ให้ผู้ชมคล้อยตามให้ได้ นี่สำคัญมากเลยนะครับ ต่อไป ฝ่ายอื่นๆ นอกจากฝ่ายที่สำคัญ ที่กล่าวมาทั้ง4ฝ่ายแล้วนะครับ ก็ จะมี รายละเอียดปลีกย่อยของฝ่าย จัดการแสดง เช่น ผู้ออกแบบฉาก ผู้ที่ ฉายไฟ ฝ่ายเทคนิคต่างๆฝ่ายธุรการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายสถานที่แผนกต้อนรับ เมื่อมีการต้อนรับแล้ว ก็อาจจะต้องบางสถานที่เขาก็จะมี ฝ่ายโภชนาการด้วย ทำไมต้องมีฝ่ายโภชนาการเพราะผู้แสดงเองก็ต้อง ดื่มต้องกิน นะครับเพราะนั้นก็ต้องมี ฝ่ายโภชนาการเอาไว้รองรับผู้แสดงก่อนอันดับแรก ต่อไป ถ้ามีงบประมาณสูงหรือเก็บค่าใช้จ่ายเก็บค่าเข้าชม ก็อาจจะมีเบรก หมายถึงมีของว่างเป็นขนม เป็นน้ำเช่นกาแฟอะไรพวกนี้ หรือน้ำหวานต่างๆนะครับ น้ำอัดลม แจกสำหรับผู้ที่เข้าชม นะก็ต้องมีฝ่ายโภชนาการด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเบรกนะครับเป็นเบรกอาหารว่างเนาะของว่างเป็นเบรกง่ายๆนะครับ ถ้ามีนะ อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของฝ่ายจัดการแสดง นะ มีแค่นี้แหละนะครับ แต่เวลาทำเหนื่อยนะครับฝ่ายจัดการแสดงไม่เหนื่อยมากนะครับ ทีนี้ มาดูหน้าที่ สรุปหน้าที่ของฝ่ายต่างๆนะ หนึ่งผู้อำนวยการสร้าง คือบุคคลที่ต้องหาทุนหรือออกทุน หาสถานที่ ติดต่อสถานที่ในการแสดงในการที่จะไปจัดการแสดง ผู้กำกับการแสดงเป็น2ผู้กำกับการแสดงเป็นต้องรับผิดชอบการแสดงทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจนจบ นะครับเริ่มก็คือคัดเลือกผู้แสดง จบก็คือแสดงจนจบเสร็จแล้ว จบเรื่องราวที่แสดง 3ผู้ช่วยผู้กำกับการแสดง ต้องอยู่ข้างๆผู้กำกับเพื่อ ให้คำปรึกษา หรือคอยช่วยงาน อื่นๆและรับคำสั่งโดยตรงจากผู้กำกับ ให้ไปประสานงานกับผู้แสดงหรือฝ่ายต่างๆอื่นๆด้วยนะครับ ผู้กำกับเวที ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงทั้งหมด ต้องไม่ให้ผิดพลาดเลยบนเวทีหรือสถานที่การแสดง นะครับ ดูแลทุกอย่างดำเนินการแสดงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และต้องอำนวยความสะดวกแก่ผู้แสดงและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงทั้งหมดนะครับ ต่อไปผู้แสดง 5 จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้กำกับอย่างเคร่งครัด แต่ถ้ามีสิ่งที่ข้อเสนอแนะที่ดีและส่งผลดีต่อการแสดงอันนั้นเราเสนอแนะไปได้ผู้กำกับจะ เอาใช้ความคิดของเราหรือเปล่าก็แล้วแต่ของผู้กำกับเพราะผู้กำกับก็คือหัวหน้ากลุ่ม นั้นเราต้องฟังผู้กำกับก่อน แต่ถ้าเรามีข้อเสนอแนะที่ดีแล้วตรงใจกับผู้กำกับโอเคก็เริ่มงานกันได้ทำได้เสริมงานขึ้นไปได้อีกนะครับ ต่อไป 6 ผู้ออกแบบฉากและแสง ฝ่ายเนี้ยนะครับก็คือผู้ที่จะต้อง จัดบรรยากาศ ในการแสดงเช่น แสงไฟ ตื่นเต้น อารมณ์ตื่นเต้น สถานการณ์ตื่นเต้น สถานการณ์โศกเศร้า สถานการณ์รัก โรแมนติก อบอุ่น มีความสุข สูญเสีย ไฟก็มี แสงไฟก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ในการที่จะสร้างบรรยากาศให้ผู้ชม นะครับ ฝ่ายควบคุมเสียงต้องสัมพันธ์กับ ไฟ ถ้าสมมุติเป็น ฉากที่มีความเป็นอันตราย แสงไฟก็จะออกแดงๆส้มๆแล้วเสียงดนตรีก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงดนตรีก็จะเป็นเพลงในแนว หวาดเสียวน่ากลัว นะ ทีนี้ ต่อไป7ฝ่ายเทคนิคฝ่ายเทคนิคก็คือผู้ที่จะต้องจัดทำฉากอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ต้องสำรวจ โรงละครที่จะไปทำการแสดง เพื่อที่จะใช้มาตราส่วนวัดและออกแบบฉาก ออกแบบเวที ให้เหมาะสมกับสถานที่ที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไป8ฝ่ายธุรการฝ่ายธุรการต้องมีหน้าที่ทำเรื่องเอกสารติดต่อ ออกจดหมายข้อความหรือขอความสนับสนุนจากสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับสปอนเซอร์นี่คือผู้สนับสนุนการแสดง อาจจะมีการมีคนมาร่วมทุนด้วยแต่แลกกับการโฆษณาสินค้าให้เขาหรือร้านของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆทราบถึง สถานการณ์หรือ รูปแบบการแสดงเรื่องราว สถานที่ ต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนเพราะผู้ชมก็จะได้รับรู้นะครับ หรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนถ้ารู้เขาก็อาจจะไปดูไปชมทำข่าวอะไรประมาณนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ไปอีกด้านหนึ่งนะ ต่อไปฝ่ายจัดสถานที่ต้อนรับ10นะครับฝ่ายจัดสถานที่ต้อนรับ ฝ่ายนี้จะต้องดูแล เรื่องสถานที่ให้มีความพร้อม ในการเข้าชมการแสดง รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกอื่นๆภายนอกโรงละครเช่น ที่จอดรถ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่จราจร ภายนอกอาคาร ผู้ชมแน่นอนก็มีทั้งเดินมามีทั้งเอารถมาขับรถมาถูกไหม อันนี้สถานการณ์จริงนะครับ เราก็ต้องมีฝ่ายจราจรมีคนโบกรถให้ไปจอดให้เป็นระเบียบ เวลาถอยออกเวลารถเข้าอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุด้านนอกครับ ฝ่ายต้อนรับก็อยู่หน้าโรงละคร ก็จะมีการแจก เอกสารประชาสัมพันธ์ต่างๆเกี่ยวกับการแสดงวันนี้ถ้าเดินเข้าไปข้างในแล้วคุณจะต้องเจอกับอะไร คุณจะต้องทำยังไงคุณต้องปฏิบัติตัวยังไง อันนี้ฝ่ายจัดสถานที่ ต้อนรับนะครับต้องเป็นคนทำเป็นคนแจ้งกับผู้ที่มาชมการแสดง ต่อไป ฝ่ายบัตร ถ้าสมมุติว่าการแสดงนั้นมีการ ขายตั๋วเข้าชม ฝ่ายบัตรจะต้องติดต่องานกับฝ่ายประชาสัมพันธ์เพื่อจำหน่ายบัตร ติดต่อกับประชาสัมพันธ์ ให้ประชาสัมพันธ์ช่วยในการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ว่าเรามีบัตรเข้าชมราคาจุดๆๆนะครับ เพื่อที่ฝ่ายบัตรจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับ ถ้าไปทำเหมือนกันกับประชาสัมพันธ์ก็เป็นงานซ้ำซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ฝ่ายบัตรไปประสานงานกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็ ดีลงานกันทำงานให้เสร็จนะครับ ต่อไปสุดท้ายเมื่อกี้11 12ฝ่ายโภชนาการ ต้องดูแลเรื่องอาหารของว่างน้ำให้กับผู้แสดงแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานทุกคนที่เกี่ยวข้องบนเวที หรือทุกคนที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้ามีเบรกให้ผู้ชมก็ต้องเพิ่มเบรกให้ผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พูดแค่นี้เรื่องของบทบาทหน้าที่ ในการจัดการแสดง มีแค่นี้นะครับ มีอะไรสงสัยไหม ถ้าเราจะจัดการแสดงสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเราจะต้องทำยังไง มีไหมครับ มีไหมลูก วันนี้มา15คน กวางเธอรูปอะไรขึ้นมา เอาเหรอนึกว่าเป็นรูป เป็นอีโมจิเหรอ อ๋อเป็นเอฟเฟกต์เอาใครแชทอะไรมาเนี่ยฮะ มีอะไร มีอะไรถามมามีคำถามถามมา ถามให้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ครูโตเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ ไม่ตอบคำถามเรื่องอื่นนะ ชานนท์ทำอะไร ก้มหน้าก้มตาเลย รับสารภาพมาใครเพิ่งจะตื่นนอน รับสารภาพมาเลยใครเพิ่งจะตื่นนอน วิชาเมื่อกี้เรียนอะไรลูกวิชาแรก9 โมง อ้าวเหรออ๋อโอเค ทีนี้ ในส่วนของครูโตวันนี้นะครับก็จบ การ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทในการแสดง ฝ่ายจัดการแสดงนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ